สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่คาเฟ่ธันวา และวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ นิวค่ะ เอ่อวันนี้เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ และเราก็สั่งอาหารมาแล้วเรียบร้อย นั่นก็คือ
เลมอนทับ เลมอนทาร์ตค่ะทุกคนนี่
เดี๋ยวจะมาลองชิมกันเลยนะคะ อืม
หืมเปรี้ยว
สตรอเบอรี่ ก็อร่อยดีนะ
สตรอเบอรี่น้ำเยอะมากอะเปรี้ยวเปรี้ยว
อืมไอซอสอันเนี้ยเปรี้ยวมาก
ต้องกินกันเยอะๆครีมอ่ะครีมมัน
อันนี้มันคือครีมใช่ปะ
มันหวาน
แล้วก็จะมีสั่งน้ำมาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นไอซ์คาราเมลมัคคิอาโต้นะคะ
อันนี้เป็นมัทฉะลาเต้เย็นค่ะชนก่อนเออ
อ่า
ทุกคนมันกำลังดีมากอะอร่อย
สดชื่น
เราต้องบอกราคาคนดูด้วยปะ
จำไม่ได้
จำได้
ก็คือตอนมา เขาตกแต่งมาสวยกว่านี้ แต่ว่า
อ่ะขึ้นรูปขึ้นรูป
ละลายแล้ว
ขึ้นรูปพิเศษ
อ่ะขึ้นรูปให้ดูนะคะ
ตรงแบบนี้แบบนี้
อ่า ตอนนี้ก็คือละลายแล้ว
อันนี้ อุ้ยกูจำราคาได้ทุกคนอันนี้แรกที่เราบอกไปแบบนี้สวยมากเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ดูเหมือนกันอันนี้ร้อยเจ็ดสิบบาท
อ่า
ส่วนมัทฉะลาเต้ร้อยยี่สิบห้าบาท
อันนี้น่าจะร้อยสิบห้าบาท
ไม่แพงนะทุกคนเพราะว่าคาเฟ่ที่เนี่ยใหญ่มากก็เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปกัน
ใช่แล้วสวยมากที่ถ่ายรูปเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันต่อไป ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสองแล้วนะคะ เอ่อ เมื่อก่อนมันจะมีภาพใช่ไหมเนาะ
ใช่ที่เห็นกันไอจี
ตอนนี้เขาเอาออกกันหมดแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ว่าชั้นสองมันถ่ายรูปได้ไงบ้างไปดูกัน
เทปกันสั่นกล้อง iPhone สิบสอง Pro Max ตอนนี้ค่ะ มือสั่นไปหมดเลยนะคะกลัวตก
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่นอกคาเฟ่แล้วนะ เพราะเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว
ครั้งหน้านะคะ พวกเราจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ติ๊ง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 ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย